อ้าวก็ขอสวัสดีครับบรรดา เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ เข้ามารับชมคลิปลุงนันสองคนสามแขน นะครับที่ห่างหายไปจากการถ่ายทำ วิวต้นไม้สวยๆงามๆธรรมชาติครับ เอฟ ซี ของลุงนันบอกเอ๊ะทำไมไม่ถ่ายทำ เกี่ยวกับต้นไม้มั่งเพราะว่าช่วงนั้นนะฮะต้นไม้เราก็ยุบตัวลงก็ยังไม่ออก ตอนนี้ลุงนันก็เริ่ม จะแตกออกมาแล้วแตกหน่อแตกสายพันธุ์ออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวลุงนันจะแนะนำให้ดูว่ามีต้นอะไรมั่งนะครับของสวยๆงามๆนี่นะที่ลุงนันได้ปลูกไว้ไม่ใช่มีแต่เฉพาะแค่นี้นะครับมีอีกหลายอย่างหลายแนวนะครับ ลุงนันจะพาไปดูข้างในก่อนนะครับว่ามีต้นอะไรมั่ง แล้วก็จะไปแนะนำต้นไม้พวก ของบอนพื้นบ้านที่ ฮิตติดอันดับไม่มี ไม่มีเสื่อมคลาย ของบรรดา เอฟ ซี นะครับถ้าชอบลุงนัน ก็ช่วย เอฟ ซี ช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์กันมาเยอะๆนะครับนะแล้วช่วงนี้ก็ลุงนันจะพาไปเดินดู ต้นไม้ตระกูลคาโลคาเซียที่มาปลูกไว้นะครับ ก็ ไปดูได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นซุ้ม ไม้ ซุ้มใหญ่ๆนะครับที่ลุงนันได้เพาะไว้ ช่วง ปีกายนี้ครับประมาณ สี่ห้า เดือนแล้วตอนนี้เขาก็เริ่มโตขึ้นมาแล้วครับมีหลายอย่างหลายแนวหลายตระกูล นะฮะ เป็นซุ้มใหญ่ๆซุ้มโตๆ ใหญ่ๆเลยครับนะฮะ มีซุ้มใหญ่ ที่บรรดา เอฟ ซี ทุกท่านนะครับอยากจะ ซื้อไปเลี้ยงนะครับถ้าชอบ ลุงนันก็ขายครับแต่ต้องมาซื้อที่บ้านลุงนันครับต้นใหญ่ เอาส่งไปไม่ได้เพราะว่าลุงนันไม่เคยจัดส่งไปให้ใครนะครับถ้าอยากซื้อมาซื้อได้ที่บ้านลุงนัน บ้านห้วยงาช้าง บนพุทธบาทอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ก็มีตระกูลคาราโคเซีย เยอะแยะนะหลายสายพันธุ์ ที่มา เนี่ยฮะ ติดตาม ชมกันดูนะครับ ว่าจะเป็น ไม้พื้นบ้าน นะครับสำหรับ บรรดา เอฟ ซี นะครับที่รักต้นไม้ชอบต้นไม้ สนอกสนใจอยากจะได้ต้นไม้ ไปประดับบารมีนะครับก็ ก็มาติ ติดตาม ชมคลิปลุงนันกันด้วยนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะครับลุงนันจะได้มีกำลังใจถ่ายทำเพราะช่วงที่หายไปจากการถ่ายทำต้นไม้ นั้นก็ขอกราบประทานอภัยนะครับ นี่ครับ ยังไงก็โทรมาได้ครับที่เบอร์โทร ของลุงนันนะครับ ติดต่อลุงนันมาได้ เบอร์โทรก็ นะฮะ ศูนย์แปดหนึ่ง ห้าแปดเก้า ศูนย์ สามศูนย์ห้าหกนะครับ ติดต่อมานี่ตามเบอร์นี้ได้เลยนะครับ นะให้ดูนะครับเนี่ย นะครับ แล้วลุงนันก็จะพามาชม ในบริเวณบ้านลุงนันต่อนะครับ เยอะครับ ต้นไม้ลุงนันเยอะนะครับ แต่ว่าต้องมาซื้อกันที่บ้านนะครับ ต้องมาซื้อกันที่บ้าน ต้นไม่แพงนะครับ ขายกันไม่แพง ขายกัน แค่ ถูกๆ มีแต่ไม้ซุ้มใหญ่ๆนะครับ หลายสายพันธุ์หลายแนว พื้นเมืองพื้นไทย อันนี้ก็อีกหนึ่งมุมฮะ อีกหนึ่งมุมที่ตรงนั้นเพาะเลี้ยงไว้ ครับอีกหนึ่งมุม แถวนี้กำลังเขากำลังฟื้นขึ้นมา สวยงามเป็นธรรมชาติ ที่ตรงนั้นไม่ได้ถ่ายคลิปเกี่ยวกับต้นไม้ ก็ต้องขออภัยบรรดา เอฟ ซี ที่ ติดตาม ลุงนันมาคอมเมนต์มาใน เกี่ยวกับที่ลุงนันทำ คลิปกับต้นไม้นะฮะก็ขอกราบประทานอภัย ผมลุงนันก็ ไปถ่ายคลิป เอฟ ซี บอกให้ถ่ายคลิปกินข้าวกินอะไรลุงนันก็กลับไปถ่ายคลิปแบบนั้นเอาละครับ ตรงนี้ลุงนันก็จะพาไป ชมฮะตัว มาชมสายพันธุ์นะครับสวยๆงามๆสายพันธุ์แรกนะฮะลุงนันก็จะให้ชมนะครับนี่ฮะ ตรงนี้ก็เป็น ไก่สุดสงวนนะฮะเพิ่งแตกครับเขายุบไป เพิ่งแตกขึ้นมาแทงหน่อขึ้นมา ก็ยังไม่อาจจะสวยดีฮะ ก็มาดูอีกหนึ่งสายพันธุ์นี่เป็นพวก ลูกไม้ป่าก้านดำ อ๋อนี่ไม่ใช่ครับอันนี้เป็นพวก เจ้ากรุงไกเซอร์นี่ฮะลูกไม้ป่าก้านดำ สวยมากๆนะฮะ แตกหนอชุนหนอ กำลัง ชูช่ออันสวยงามมากๆนะครับอันนี้ฮะ ลูกไม้ป่าก้านดำ อีเหนา นะครับ อีเหนา นะ ดาพวก เอฟ ซี ทุกท่านนะ ถ้าชอบยังไงก็เข้ามา ติดต่อกันมาอยากได้ต้นไหนเข้ามาเลยครับ นะนี่ก็เป็นพวกช้างเผือกใบบัว โอ้เขาแตกเยอะเลยครับแตกอยู่ในกอ แตกอยู่ในพุ่มช้างเผือกใบบัว บัวแดงนะครับ นี่ครับ สวยต้นไม้ กำลังแตกชูช่อสวยงามมาก สำหรับ เอฟ ซี นะครับที่ชอบต้นไม้รักต้นไม้ นะครับ <coughs> เราจะหันมาดูนี่ฮะ กวนอิม กวนอิม จากกรุงไกเซอร์ นะอันนี้ก็เป็นพวก เงาะถอดรูปกำลังแตกครับกำลังแตกหน่อ อันนี้พวกฮกหลงนะครับ ตระกูลของฮกหลงนะฮะแตก เยอะครับฮกหลงมีเยอะ ให้ดูอีกหนึ่งสายนะฮะนี่ นี่ก็เป็นว่าน ด่างนะครับ อันนี้ก็คือ สาคูด่างสาคูด่างลุงนายมีเยอะนะครับ ถ้าอยากได้ก็ คอมเมนต์เข้ามาในคลิปอยากได้ต้นอะไรนะฮะ ส่งไปได้ก็จะส่งให้นะครับ นี่สาคูด่าง พร้อมกับ ต้นฮะ อะไรนกน้อย กำลังออกตัวเลยครับนกน้อย นี่สวยๆงามๆทางนั้น นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตระกูลครับได้มาใหม่ปลูกได้สามเดือน ก็แทงเง่นะฮะแทงออกมาเป็นไหลเต็มหมดเลยครับ ออกลูกมาเขาเรียกอะไรนะฮะด่างครับ บอนด่างบอนด่างนะครับเขาเรียกไอ้ ตระกูลอะไรก็ยังศึกษายังไม่ทั่วถึงนะครับก็ขอกราบประทานอภัยถ้า เอฟ ซี รู้ ว่าเป็นสายพันธุ์อะไร ก็ช่วย คอมเมนต์มาบอกเลยนะครับมีเยอะครับ อยู่ข้างในมีเยอะ นั่นเพาะชำกำลังขึ้นมาเยอะนะครับพวกปีกายเขาก็ยุบตัวลงปีนี้ก็ มาเอา เอาลุงนั้นก็มาถ่ายทำให้ดู ว่าฟาร์มสวยฟาร์มงามนะฮะ เอาละครับสำหรับ ที่ลุงนันโชว์ไปนะฮะต้นไม้สวยๆงามๆนี่ก็บรรดา เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ถ้าสนอกสนใจอยากจะซื้อไปนะครับ เขาไม่มีการตกนะครับไม่มีตก นะ พื้นบ้าน บอนไทยๆพื้นบ้าน นะครับลุงนันก็พยายามประคบประงมมาเนี่ยกำลังแตกรากแตกโคน มาเยอะนะครับ ถ้าว่ายังไงก็สนอกสนใจนะฮะอยากได้ก็เข้ามานะครับ อยู่บ้านห้วยงาช้างตำบลพระบาทอำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ซอยหนึ่งบ้านห้วยงาช้าง นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับที่ลุงนันเขียน ที่ลุงนันบอกเบอร์โทรไปในคลิปนะฮะโทรมาก่อนนะครับ ถ้าอยากได้นะครับสำหรับ เอฟ ซี นะครับที่เป็นแฟน คลับของลุงนัน นะครับสองคนสามแขนช่องประสานเพื่องามของคนสามแขน นะฮะถ้าชอบคลิปพวก ต้นไม้ต้นไม้ถูกอกถูกใจยังไงก็ ช่วยมาคอมเมนต์ให้ลุงนันด้วยนะครับ แล้วช่วยมากดตามกันเยอะๆนะครับลุงนันให้มีกำลังใจทำครับ ว่าลุงนันก็ ช่วงนี้โควิดก็ เป็นโควิดธรรมชาตินะครับ เพิ่งจะทีก็ออกจากบ้านได้บางทีก็ออกไม่ได้ บางที ค้าขายออกไปค้าขายอะไรช่วงนี้ก็ลำบากครับ เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยจะดีนะดังนั้นก็เลยจำเป็นก็ต้องอยู่กับบ้าน นั่งบางทีก็ ออกไปก็ลูกหลานก็มีก็กลัวเนาะไอ้เราเป็นแล้วก็ยังรักษาหาย บางทีลูกไปติดลูกติดหลานก็ลำบากหน่อย นะครับก็เลยมาถ่ายทำของสวยๆงามๆจะได้ไม่เครียดนะครับสำหรับบรรดา เอฟ ซี ที่รักต้นไม้นะครับทุกท่านนะครับ สนอกสนใจยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะครับ ถูกใจไหมลุงนันถ่ายทำแบบนี้ถูกใจไหมไม่ใช่ลุงนันถ่ายทำยังไง ก็ติชมกันมาได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ลุงนันก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับคลิปนี้นันขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ